เทสกบกระโดดอ้นบ้านแนบนะครับ ทรง 6 เซน ครับรุ่นพิเศษนะครับ ตัวนี้ลอยน้ำนะครับ เห็นไหมฮะ ลอยน้ำนะครับไม่จมนะครับ รับรอง เหยื่อใครขาด ได้คืนมาแน่ครับ ดู action นะครับ น้ำหนักดีตีไกลครับ action มา นี่กอเบาๆนะครับกอเบาๆก็โดดนะครับ นี่ครับโดดเสียงหนักๆ นะฮะ โอเคครับผ่านนะครับสำหรับตัวนี้